แต่งให้สุด แต่มาสะดุดที่ค่างวด <laughs> เฉียบ เอา รถคันนี้ดูนะครับ แต่งให้สุดแต่มาสะดุดที่ค่างวด
บัตรโห
โอ้โห สะเดิด สะเดิดดักนะแต่เดี๋ยวก่อนจะมีเอียงให้เบิ้ง
ครับ อะไรพี่
เอาย่างวนมาครับพี่ นะไททันโฉมปี 19นะ บอกไว้ก่อนว่า แต่งโคตรสุด แต่เผอิญมาสะดุดที่ค่างวด
สะดุดที่ค่างวด
นะเอาเงินไปแต่งรถหมด <laughs> เห็นปะ เฮ้อเบิด เฮ้อ
โอ้มาอีกฝั่งหนึ่งก็ติดอยู่ด้วยนั่น
มันเฮ้อประทัน
โอ้
นะเฮ้อได้ข้างเดียว
เอาดอกเดียว เพราะไหนเป็นที่ระลึก
ไฟแนนซ์มาฮอดแล้วโอ้ยมึงแต่งโคตรสุดเลยเนาะ
ยก
นะแต่มึงนี่มาสะดุดที่ค่างวดอย่างเดียว ไม่จ่ายค่างวด <laughs> สุดท้ายเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
นี่แหละครับพี่น้อง
ครับ
แต่งโคตรสุดแต่เผอิญมาสะดุดที่ค่างวด
ค่างวดเลย
นะ มันก็เลยเป็นแบบนี้
สภาพนี้เลยครับ
ฮือออกครับนะเห็นไหมเหลืออยู่จากดอก เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง
เครื่องนึง ฝั่งหนุนยังมีอีกฝั่งนี้หาย
<laughs> อันนี้ก็ฮือไปเลย
ครับ
โอ้รถวัยรุ่นย้ำอะไรอีกด้วยนี่ แต่งโคตรสุดเลยวัยรุ่นกู นะ <laughs> เปิดดังป่ะเนี่ย
ดังอยู่
ดังข้างเดียว
ดังข้างเดียว
โอ้หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้าของเดิมเขาอาจจะ
เอากลับเป็นที่ระลึก
<laughs> อาจจะ ให้ช่างเครื่องเสียงติดฝั่งเดียว
เมนครับ
<laughs>
เราย่าน หูเราวอง
โอ้หูไม่ดีข้างหนึ่งหรือไง
หูบดีน้ำในหูบ่เท่ากัน
<laughs> ว้าวไปอีก แล้วที่สำคัญรถคันนี้ นะโคตรถูกเลย
ทำไมพี่
ไม่มีดอก
ไม่มีดอก
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่มีดอกลำโพงอ่ะ <laughs> ฟรีดาวกับข้างวัด5,000เสาเด็ดเบิ้งรถเบิ้งล่าเนี่ยสู
โอ้ เบิ่งรถเบิ่งล่างนี่เว้ย
นะไททันโฉมปี 2019 แต่งโคตรสุดเลย นะแต่มาเอิญมาสะดุดที่ข้างงวด
สะดุดที่ค่างวดครับ
เอาครับหน้าเดิมคานเดิม สายไฟอย่างนี้บรรลุบรรลังแท้ นะว้ายกูไปเปิดยังมาคือกูเป็นงูหมดแล้ว <laughs> เปิดมาปั๊บกูปิด
เออ ผมก็นึกว่างูเขียว
ผู้ใดเปิดมาเปิดมาปุ๊บว้าย
ว้า ก็เจอนี้นี่ก็นึกว่าหัวงูได้ฟังนี่
ว้าย เฮ้ยล่ะ
นั่นนึกว่าหัวงู
เอ้ยมาเป็นงู
อันนี้ก็โตมัน โอ้ยพี่น้อง
แม็กเวล แต่ข้างในมันงามเลยเนาะ
งามงามงามครับ
นะเอาไปเอาต้องหาดอกมาใส่
แมน
กูต้องเสียดอกแล้วมันเนี่ย
เสียดอก เสียดอกดีกว่าเสียตัวพี่
เออเอาเดี๋ยวหาดอกมาใส่ให้เดี๋ยวจัดให้หนึ่งดอก
หนึ่งดอก
<laughs> เพราะว่าดอกมันหายไปหนึ่งดอก สวยงาม
ผมคิดไปดอกอย่างอื่นนะพี่
โบเฉียวโบชนโบคว่ำก็โอเค นะ แต่รถคันนี้ดีนะ
ยังไงพี่
ไม่มีดอก
ไม่มีดอก
<laughs> อ้าวสวยงามได้ดูจึงกระจอพร้อมเบิ้ลตัดสับระเบิด
ครับผม
นะ เช่นเดิม แต่งโคตรสุด แต่เผอิญมาสะดุดที่ค่างวดเล็กน้อยลืมจ่ายค่างวดไปแค่6 เดือนเอง
อื ม ลืมลืม เออ
ใช้คำว่าลืม นะ เดือนแรกก็ใส่แม็กใส่ท่อใส่นั่นใส่นี่ลืมแต่งแต่เครื่องเสียงเยอะไปหน่อยแล้วก็ใส่ฝาคาร์บอนไป
ครับ ลืมลืม แต่งไปหนาเนาะ
<laughs> ลืม คิดไม่ทันว่ากูลืมว่ารถคันนี้ กูดาวมานี่หว่ากูลืมจ่ายค่างวด
อืม อืม นึกว่าเจ้าของซื้อสดมา
<laughs> จำไม่ได้ลืมนึกว่าตัวเองซื้อสดมา ว้าวไปอีกไอ้เสียมคนทำสิลืมมันนั่นบ่ <laughs> หยอกนะพี่น้องได้หยอก นะไอ้ดอกที่มันหายเนี่ย
ครับ
นะมันมีความเป็นไปได้หลายอย่างบางทีลานประมูลเด็กลานประมูลเขาอาจจะรื้อไปขาย
อ่า หรือ
เจ้าของเดิมเขาอาจจะรื้อนะเพราะว่าเจ้าของเขาอาจจะดูอยู่ว่าโอ้ยมันไม่ได้เสียม
อืม อืม
ตอนไปจะขอยเดินอยู่ครบเนี่ยนะก็จะเปลี่ยนสั้นๆอีกอ้าวสุดท้ายบักร้านประมูลนี่ขโมย
อ่า อืม
เอาไปมาร้านประมูลก็บ่ได้ขโมยไล่ไปไล่มา
ครับ
ไอ้เสมมันลูกน้องเจ้าเลยละ <laughs> ลักดอกไปขายเอาไปมาจับลูกน้องเจ้าของอีกวันนี้ เคยเจอมาแล้ว
เออ หลายครั้งแล้ว
รีวิวไปปุ๊บเจ้าของรถมาดู อยู่ครบพี่เสมอยู่ครบตอนผมขายไป
ครับ อ่า
ตอนรถเขามายึดอยู่ครบถามร้านประมูลเฮ้ยอยู่ครบครับอยู่ครบ
อยู่ครบ ครับผม
นะสุดท้าย
อืม
ลูกน้องที่ร้านขโมย <laughs> แกล้งความจับลูกน้องตัวเอง
สั่งมาจังไรเห็นเนาะ
เอาเครื่องดูนะ
เออครับ
ปีแรกผ่อนเดือนละ 5,000ปีที่ 2มาผ่อน
ครับ
8,000 บาทตลอดสัญญาฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0
จ้า
บาทบัตรประชาชนไปเดียววิธีการจอง add ไลน์มาที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิงครบวงจร นึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว